แป๊บๆที่หนึ่งแป๊บๆที่หนึ่งแป๊บๆที่หนึ่งอะช่วงนั้น
อืม
เล่นกันทั้งวันไม่ใช่เล่นทั้งวันเล่นช่วงกลางคืนทั้งช่วงอะพี่กวาดฟึบเลยอะแล้วก็จ๋าเข้ามามั้งแล้วพี่เชามา
อืม
แล้วก็นนท์ด้วย
เออก็นอน
แล้วก็ช่วงนั้นเล่นประมาณ2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทุกวัน
เล่นหน่อย
เย่กูเบาเสียงสองคนได้ละ
ขวาวิธีเบาเสียงโก
พี่เชารำคาญผมถึงขนาดนั้นเลยอะแต่ไม่เป็นไรพี่เชาผมก็ดูพี่เชาทุกคลิปแบบไม่ต้องกลัวครับอืม
นะ
เราให้กำลังใจพี่ชาวทุกคลิปอยู่แล้ว
เออผมดูพี่เชาทุกคลิป
กูมีส่วนได้ส่วนเสียด้วยเหรอ
มันมีเสียงพี่เชาทุกคลิปแบบพี่อืมไอเดียมองมันกำแพงวะไม่ผมมองฟ้าพี่
มือมองฟ้าไงไม่เคยได้ยินเพลงอ่ะลาบานูนอ่ะ
ยาน ไอ้สัส
อย่าง
ก็บอก
แล้วมันมีเบอร์คนหนึ่งอ่ะเบอร์หนึ่งอ่ะแม่งคานเข้าไปในวงเว้ยไปเพื่อนชุบไอสัตว์เพื่อนชุบไม่ได้ อืม
พี่
กูเรียกมาเลย
มึงยังไม่เจอคลิปยิงเพื่อนเนี่ยกูบอกให้
มึงแกล้งขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่วิ่งตัดหน้ากระสุน
กูศัตรูมา อ้อมหินมาใช่ไหม
อ่าฮะ
กูก็หันไปยิงศัตรูแล้วเพื่อนมันก็จะช่วยยิงด้วยกันออกมาจากหินเพื่อจะช่วยกูยิงสกัดหน้าปืนกู เพื่อนตายศัตรูก็ตาย
อารมณ์ประมาณ อารมณ์ประมาณนั้นแบบอื้อหือกูจะขอบคุณหรือจะอะไรดีวะเนี่ย
อันนี้ไหมพี่
อ่ะไปแล้ว
นะไปไหน
ไปแล้วไอ้สองของเหลือไปแล้วไอ้เหี้ย
อ่าหาที่ใหม่หาที่ใหม่หาที่ใหม่
ก็พี่ mark ตรงนั้นมันก็ไปตรงนั้นแหละพี่
ให้มันตรงก่อนได้ไหมไอ้หาย
พี่ มันรีบโอ้โห ดูดิ มันรีบไปเล่นไก่ตี้โดน
ของเขาแรงของเขาแรง
ไม่กูเลี้ยวอย่างไวเลย
ไปไหนบ้านเล็กหรือว่าอันใหญ่
ใหญ่ๆเนี่ยแหละ
สีฟ้านะ
เออ
โอเค
โอ้โห เพียบบอกเลยเพียบ
โป่งปังโป่งปังโป่งปัง
ก็ไม่เล่น ROV เหรอ
เนี่ยมันจะไปเนี่ยกู
เฮ้ย กูเป็น pro player
ต้องเจอหวานเจี๊ยบ
เฮ้ย
กูแค่จะเล่นเอา skin กูไม่ได้เล่นเอาอะไรเลยนะกูจะเล่นเอา skin
<laughs> นี่เห็นแก่ของฟรีนี่หว่า
มันจะมีความสนิทใช่ไหมถ้ามึงได้ครบอ่ะครบที่มันตั้งอ่ะ มันก็จะให้
อ่า
skin อันตัวเนี้ยที่มึงเล่นประจำอ่ะฟรีกูก็เลยเล่นแค่นั้นเอง
อ๋อเป้า
อืมเล่นเพื่อจะ skin ฟรีอืม อืมมีเลยเลย
อ๋อเป้าหมายชัดเจน
พอ พอได้ skin เสร็จปั๊บกูก็อ๋อเออได้แล้วกูก็จะเลิกเล่นประมาณสักเดือนสองเดือนแล้วกูจะกลับมาเล่นใหม่เพราะกูจะเอา skin ใหม่แค่นั้น อืม
อ๋อ
พอได้ skin กูก็เลิกต่อเหมือนเดิม จะเล่นจะเอา
เอาป่ะ
skin ไม่เล่นเอาอะไรเลย
ไอเดีย จะไปบวกไหม
เล่นแม่งเลยพี่
เดี๋ยวยังไม่ได้มีของเลยพี่
<coughs> แต่ sniper ทำไมของมึงมันยิงตั้งหลายนัดกว่ามันจะไอ้เพื่อนจะ down วะแต่เพื่อนยิงมึงทีเดียวหมวกแตก
อ๋อไอ้นั้น
ร่วงเลย
มันมินิไงมันเป็นปืนเบาแต่ยิงเร็ว
อ๋อ
ส่วนเพื่อนอ่ะปืนแรงแต่ยิงทีละนัด กูกดรัวๆได้
กูเห็นมึงหมวกแตกมึงไปชะเง้อหน้านิดเดียวเองที่บ้านอ่ะ
ใช่ ใช่แตกเลย
เพื่อนยิงจากเขามาเปี้ยงหมวกแตกพี่หมวกผมแตกแล้วพี่แดงเถือกเลยพี่เกาะผมก็แดงเลยพี่
อ่ะแล้วมันจริงไหมล่ะ
กูไม่ได้เทียง
<laughs>
บูแม่งเลยดีกว่า
แก
อ่าเปิด teamfight เปิด teamfight เพลงมา
เพื่อนตายนั่น
แต่นะนะนะ แต่นะนะนะ
ติดลิขสิทธิ์เพลงนั้นติดลิขสิทธิ์ก็ติดลิขสิทธิ์เพลงนั้นติดลิขสิทธิ์ไม่ได้ไม่ได้
แต่นะนะนะ เอาละ
เพื่อนหวดด้วยลูกซองว่า
<laughs>
เออแต่ลูกซอง OP จริงนะถ้าระยะไกลเนี่ย ไปอย่างเดียวรู้เรื่อง
ใช่ ลูกซองน่ากลัวมาก
แต่ไอตรงตาที่บ้านอะที่มึงดาวกันมึงดาวสองสามรอบอะมันมีคนหนึ่งอะที่ใช้ปืนอะไรสักอย่างอะแม่งโคตรแรงเลยอะ ยิงมึงสามสี่ทีอะมึงดาวแล้วเดียว
เออ
ไอตาที่มึงในบ้านใช่ไหมที่มันปาควันแล้วมึงอยู่หลังกำแพงสังกะสีที่มึงชะโงกหน้าไปเขายิงทีเดียวหมวกแตกอะ
อ๋อ อันล่าสุดเลย
เออ
ไอ้ก่อนล่าสุดก่อนล่าสุด
เออ ใช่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 กูดูเชี่ยมใช้ปืนเลยวะมันยิงแบบตัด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 แต่โดนทีนะมึงเอ้
มันใช้
ยโคตรเจ็บเลยอะ
มันเขาเรียกอะไรในตระกูล sniper อ่ะมันจะมีหลายอันที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะที่มันแรง แรงไม่เท่ากันนึกออกไหมแล้วมันก็กดรัวได้
อ่าฮะ อือฮะ อืม
แล้วกูแล้วถ้าเกิดว่า
อืม
ยิงแรงอ่ะปืนมันจะถีบเยอะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นกูก็เลยเล่นปืนที่แบบยิงไม่แรงแต่ถีบน้อยแต่ว่ายิงถี่ได้
อืม
ส่วนในด้านมันเล่นถีบเยอะ
อ๋อ
มันเชี่ยวชาญคนละแบบกัน
แบบนี้นี่ เฮ้ยกูดูมันโหดจังวะ
แต่ข้อเสียของปืนเล็กนี่ก็คือระยะไกลอะมันยิงไม่ถึงกระสุนมันย้อย แต่ของเพื่อนอะมันโหระยะไกลมันก็ยิงสบายอะ พี่เชาไปได้แล้วไปพี่
อืมฮึ
ไปได้แล้ว
จัดว่าแจมจัดว่าแจม ไปแล้วกูไปนอนนะเอ้ยไปนอนแล้วไปเล่นเกมสักตาก่อนเดี๋ยวกูมา
วง รีบ
นั่น
มันไปนอน
รีบจัง
เดี๋ยวผมจะรอดูคลิปพรุ่งนี้นะครับ
เฮ้ย
อ่าฮะ
กูจะได้ไหมกูจะได้ไหมกูจะได้ที่หนึ่งไหม
ไหนดู
คลิปพรุ่งนี้ไม่มีที่หนึ่งหรอก
เฮ้ยพี่ สักวันมันต้องเป็นวันของเราเว้ย
อืมกูรอมาหลายซักแล้วเนี่ย
เอ้ยชื่อคลิปเลย ชื่อคลิปเลยแสงวันใหม่
โกโก
แสงวันไหน
สักวันต้องเป็นวันของเราใช่ไหมโก
คือยังไง
ใช่สักวันต้องเป็นวันของเรา
กูซักจนเปื่อยหมดแล้วเนี่ย
กูซักตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
<laughs> กูซักจนเปื่อยแล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่ถึงเลยเนี่ย
เฮ้ยมันต้องมีกินไก่บ้างใช่ไหม
ตั้งแต่เมื่อวาน
สงสัยไก่มันหายากโอ้
ไก่หายากเหี้ยอะไร
กูว่าไปกิน KFC ง่ายกว่า
KFC เพียบ
เออมันหายากอืม โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
KFC ไอ้โก
อืมเชือดนิ่มๆไม่ใช่เราเชือดเขานะเขาเชือดเรา
เรา
เชื่อไหมบางทีอะเล่นๆอะ บางช็อตอะตายโง่โง่
จริงเหรอ
เออช็
ก็รู้นะว่าตายโง่แต่แบบ
อตไม่น่าตายอะ
อืมก็ตาย
เออแต่ตาย
อืมก็คือเวลามึงอัดทีมก็คือมึงอัดยาวๆเลยใช่ไหมโกหรือมึงอัดเกมหนึ่งแล้วมึงหยุดอัดเกมหนึ่งแล้วมึงหยุด
เกมหนึ่งเราหยุด
อ๋อแล้วก็อัดใหม่แล้วก็ต่ออัดใหม่แล้วต่อแล้วค่อยมาตัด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 
ใช่แล้วก็ มาคัดมาคัดเอา
อ๋อ
คัดเอา
มึงตัดสัก18 นาทีกูว่าสวยนะ12 นาทีกูว่ามันสั้นไป สัก15 ถึง 18อ่ะเออมันดูเพลินดิ
ตอนเนี้ยที่ตัดอะพยายามให้เกิน สิบนาทีอยู่เอ้ยเกิน8 นาที
เพราะมันจำกัดใช่ไหมต้องเกิน 8 นาทีใช่ไหม
ไม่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 จำกัดกูสามารถตัดแบบให้ดูทีเดียวเป็นชั่วโมงก็ยังได้แต่ว่า มันใช้เวลาเยอะ
อืมกูว่ามันสิบกว่านาทีที่มึงมันเอาเก่าๆอ่ะที่มึงตัดแบบ10
อ่า
กว่านาที14 นาทีให้มันโดนมองละเอียดอ่ะเดี๋ยวมันขึ้นรถปั๊บโดนวงบีบกูยังหาของอยู่อ่ะเออกูว่าอันนั้นอะมันทำให้คนรู้ว่าอ๋อวงมันไม่แรงนะ แต่พอพักหลังๆมันหายตรงนั้นมึงหาย
ว่า อัน อันเนี้ยส่วนใหญ่อะจะตัดช่วงหาของออกเพราะช่วงหาของมันไม่ค่อยได้คุยแค่ถามว่าเออพี่ของครบยังพี่เอาอะไรบ้างถามแค่นั้นไง
อ๋อ
คือ คือนึกภาพว่าเราดูหาของทุกคลิปเลยอะมันเบื่อนะ
อ๋อก็เลยตัดทิ้งไป
ก็เลยเอาช่วงหาของออกเพราะช่วงหาของออกมันก็เหมือนกับอะไรขาดไปสักนิดหนึ่งอะ
เออมันต้องเอาแบบเฉพาะแบบหรือว่าต้องหาของเฉพาะแบบเออของที่เจ๋งๆสมมติแบบได้ sniper ที่แบบอ๋ออันนี้เรากูถนัดอย่างนั้นวะ
อ๋อไม่มันเปลี่ยนไปเรื่อยของอย่างนั้น
อ่าอ่าเจอแล้ว
<laughs> จริงๆของพวกนั้นมันเปลี่ยนไปเรื่อยจริง
กูเห็นเจอแต่เก็บยาสัตว์เอ้ยเก็บยาเต็มเป๋าไปหมดอะ
ๆโกบางเกมไม่พอจริง
จริงไม่พอ
ยานะเฮ้ยพี่จริงนะพี่ยาวเห็นเก็บยาเก็บเข็มเก็บน้ำเก็บเชี่ยมีแต่ยา
เออ
เอาง่ายๆสองเกมก่อนหน้านี้
หาเป๋าหาเป๋า
สองเกมก่อนหน้านี้ก็
อือฮะ
กระสุน300กว่านัดใช้จนเหลือ70กว่านัดอะ
เชี่ย
แล้วก็โดนบอยแบนด์ยิงตาย
มึงยิงทิ้งยิงขว้างนะ
แล้วโดน
ไม่ได้โดนอะไร
บอยแบนด์ยิงตาย
โดนบอยแบนด์
อือหืออะอือหือตายไม่น่ารักอย่างเงี้ยตายไม่น่ารักเลย
<laughs> นึกภาพอีก
ใช่แม่งมาแบบเรียงสี่เลยอ่ะ
เรียงสี่ยืนอยู่ที่เขาอะแล้วกูยืนอยู่ที่ทุ่งโล่งคนเดียวอะ
อ่าแล้วหันมาเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะไอ้อะไรนะ Excalibur อ่ะที่เจ็ดคนแล้วแบบยังเหลืออีกคนนึงแล้วก็ตุ้ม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 
<laughs>
ไอเดียสภาพเหมือนอย่างนั้นเลย
ไปโดนบอยแบนด์ยิงตายอะ
เออมาเป็นมาเป็นไปแล้วกูเล่นเกมต่อแล้วกูคอยสักสองตาไปนอนนะ
ได้ก็แล้วเมื่อไหร่มาเล่น
อ่า
โอเค
ด้วยกันเนี่ย
อืม รอลง
เมื่อไหร่จะมาเล่นด้วยกันวะ
ถ้ากูเล่นเดี๋ยวที่หนึ่งนะเยอะไปอืม
เออ นั่นแหละที่กูต้องการ
อืม
<laughs> ถามให้กูได้ไหมล่ะเออ
โอ้ยากยากยากไปแล้วไปแล้ว
ไอ้โก้กูโดนกูโดนไอ้โก้
โอ้พี่ชาวโดนไล่ยิงด่ากันโดน
ไอ้โก้กูโดนวิ่งไล่ยิงดากไอ้เหี้ย
โอ้ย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  ไม่ใช่ถึงโอ้ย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 ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย กูจะตัดตอนผู้กององอาจลงเลยสัตว์ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ช่วยกูด้วยครับไปกันเหรอ
พี่ครับช่วยผมด้วยครับ
พี่ครับผมขอโทษครับช่วยผมด้วยครับพี่
มึงได้คอนเทนต์เลยนะเว้ย
หลังบ้านมีนะหลังบ้านมีนะ
ไปแล้วไปแล้วเจอกัน
ได้เลยโก
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ฝันดีครับทุกคน
ฝันดีโกฝันดีโกไว้เจอกันพี่เช่าที่ผม mark
ผม
โอเค
วิ่งออกซ้ายละ
เห็นแล้ว
เอาเลยไหม ไม่มี scope แต่เอาได้อยู่
ยัง
ผมโดนจากบนเขาผมโดนจากบนเขา
เอาสิ
ตาย เฮ้ย
กูยิงไม่โดนอ่ะ
โฮโลผมยิงโดนเฉยเลย เอาของมาคูณ4เสร็จชั้น เอายามา แล้วก็ที่เหลือก็เอา กระสุนเขียวไม่มี เจริญจริง มีบาซูก้า ไม่มีกระสุนเขียว
ไม่มีเลย ไม่มีจริงจัง
ใช่ไม่มีจริงๆแต่ลูก9มีอยู่ลูก7มีอยู่
เขียวไม่มี
เขียวไม่มี
ไปถามไอ้ศพนู้นแล้วมั้ง โอ้ลูก9ลูก7เพียบ
ใช่ แล้วผมใช้แต่ลูกเขียวด้วยสิ โอ้โหชุดวัว
อืม เดี๋ยว
ฮะ
บนเขา
เอาปะละ
ทางกูเลย
เอาปะละ
ยาน้ำกูหมดแล้ว
มาเดี๋ยวแบ่งให้ เดี๋ยวแบ่งยาเม็ดให้ป๋องนึงมา
เดี๋ยวรอมันเข้าวงมาดีกว่า ดักตอนมันเข้าวงมาดีกว่า
โอ้โหแล้วไม่มีแม็ก reload เร็วเลย อันนี้คือแม็กเต็งเต็
มุมนี้ได้อยู่มุมนี้พอจะเห็นอยู่ ถ้ามันไหลลงมา
เฮ้ยเดี๋ยว เอาอัน
ไม่ work ว่ะ
เอาไปไหนล่ะ เอานี่ก่อนนะนี่ก่อน เอาไปหนึ่งป๋อง กินแก้กระหาย อย่างน้อยเลือดเต็มแน่นอนอะ ขึ้นเนินไหมขึ้นเนินไปดักไหม
ตรงนี้ดีกว่า
กล่องนี้ดูยัง โอ้โหมีแต่ลูก9ลูก7ซ้ายก็มา
โอ้โห
เพื่อนก็ไป
เอ้า โดนบอยแบนด์เล่นเสียแล้ว ลูดทีเดียวด้วย
น่ากลัวจริงๆ เอาไงดีเรา
รอ วิ่งไปละบนเนิน150เอ้ย350
โอเคผมอยู่350พี่แต่ผมยังไม่เห็นตัวนะ
วิ่งหลบหลังเนินไปละ
อ้อมเข้าวง โอเควงเปลี่ยนทิศละ
ชึบไปเถอะ เปลี่ยนเสื้อเกราะใหม่ก่อน
ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน หลังหินหลังหินหลังหิน น็อกน็อกน็อก
มีอีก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 
เห็นละเห็นละแอบก่อนแอบก่อน อุ้ย
โอ้
<laughs> ระเบิด โอ้ยเกือบไป โอ้โหพี่ลาก่อน
ตายคู่ซะ
<laughs> อย่างน้อยได้บอกลาก่อนตาย
เฮ้ย